สำหรับ Love Status ของป๊อปนะครับ เป็นความรักที่ยังสับสน เพราะเราไม่รู้สถานะของตัวเองว่าเราเป็นแค่เพื่อน หรือเราเป็นคนรักของเขาครับ บอกฉันให้มันชัดที Love Status
ที่คบกันตลอดมา ไม่รู้เลย ฉันคิดไปเองไหม ไม่เห็นเธอเคยบอกฉัน สักครั้งเลย ว่าคิด กันแบบไหน เธอว่าฉันไม่ค่อยใส่ใจ พอฉันแค่เธอก็บอกว่าอย่ามากไป บอกกันทีว่าคนคนนี้ควรอยู่ตรงไหน ในหัวใจเธอ หรือแค่เพื่อนกัน บอกตามตรงยังคงสับสนระหว่างเรานะ เป็นได้แค่ไหนกัน ให้รู้เลยได้ไหม จะให้ยืนข้างเธอแบบคน รักหรือมีค่าแค่คน ทั่วไป บอกฉันให้มันชัดที ไม่รักก็แค่บอกมา ให้รู้ตัว เดี๋ยวฉันมัวแต่ฝัน หลายเรื่องที่ทำด้วยกัน ฉันคิดไกล รู้ไหมมันสับสน เธอว่าฉันสำคัญกว่าใคร แต่เอาจริงๆเธอก็ไม่เคยใส่ใจ บอกกันทีว่าคนคนนี้ควรอยู่ตรงไหน ในหัวใจเธอ หรือแค่เพื่อนกัน บอกตามตรงยังคงสับสนระหว่างเรานะ เป็นได้แค่ไหนกัน ให้รู้เลยได้ไหม จะ ยืนข้างเธอแบบคนรักหรือมีค่าแค่คนทั่วไป บอกฉันให้มันชัดที No. บอกกันทีว่าคนคนนี้ควรอยู่ตรงไหน ในหัวใจเธอ หรือแค่เพื่อนกัน บอกตามตรงยังคงสับสนระหว่างเรานะ เป็นได้แค่ไหนกัน ให้รู้เลยได้ไหม จะยืนข้างเธอแบบคนรักหรือมีค่าแค่คน ทั่วไป บอกฉันให้มันชัดที บอกฉันให้มันชัด
โอ้โห
โอ้โห ขอเสียงนะฮะสวัสดีคัรับให้กับศิลปินคน
สวัสดีคร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แรกนะฮะจาก Love Status นะพี่ป๊อปนั่นเอง พี่ป๊อปเป็นหนู
นี่ อยากจะบอกว่าคราวที่แล้วที่เขามาโชว์ในครึ่งเพลงเราว่าซึ้งพอได้ฟังแบบเต็มเต็มเพลงแบบนี้นะโอ้โห
ครับ อืม ครับผม
รู้สึกเมื่อกี้ยืนอยู่ตรงนี้เลย
จัดเต็มไงจัดเต็มไงโอ้นะครับโอ้
นะ
ครับ
โหถือว่าอลังการงานสร้างอ่ะแต่ว่าถามก่อนดีกว่าว่าวันนี้มา
ครับ
meet and greet กันแบบพิเศษสุดๆแล้วก็เป็นศิลปินแบบเปิดตัวคนแรกเลยจาก
ใช่แล้ว
Love Status รู้สึกไงบ้างครับอยู่กับแฟนๆในสตูดิโอของเราด้วย
ก็ รู้สึกตื่นเต้นมากครับเพราะว่าแฟนๆนี่นั่งกันแบบว่าเห็นขนจมูกเลย
ครับผม เมื่อกี้เอากล้องนี่งัดขึ้นมาด้วยนะฮะเออโอ้โหนี่ถือว่าสุดยอดมากคือไม่ได้งัดอะไรงัดงัดรูจมูกเหรอ
เสยขึ้นอย่างนี้ ไม่ใช
อ๋อ่ไม่นะอ๋อโอเคโอเคถ่ายคราวโดนใจมากเลยค่ะเออนะครับ
ถ่ายเขาถ่ายเขา แต่ว่าอยากถามตั้งเอ่อตั้งแต่พอคราวที่แล้วมาแล้วก็
ครับผม
ครับ
เพลงบอกฉันให้มันชัดทีเนี่ยถูกปล่อยออกไป feedback เป็นยังไงบ้าง
ครับ
เออ
feedback ดีมากๆครับก็แฟนคลับนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับที่ไม่รู้จักผมก็ได้รู้จักผมด้วยเพลงนี้ก็คือบอกฉันให้มันชัดทีนะฮะก็เข้าไปฟังกันในเว็บ
ครับผม ครับ อ๋อ ครับผม
G-Member เนี่ยก็คือติด top ห้า หนึ่งในห้าก็เคย
โอ้
นี่
ขึ้นขึ้นที่หนึ่งด้วย
ครับผมโอ้
โอ้โห
ของ
ถือว่า ฮอตมากๆอ่า
Song of the Week ครับผม
อืม
ครับนะแต่ว่าแน่นอนอันนี้ก็เป็นคล้ายๆอีกภาพหนึ่ง
ครับ
ของเราเพราะว่าตามปกติแน่นอน
ครับ
อ่าโดป๊อป
โดป๊อปรู้จักกันในภาพนี้มุมนี้นั่นเอง
ครับ
ใช่แล้ว
นะครับแต่ว่าครั้งนี้มาอยู่ใกล้ชิดกันแล้วก็มาทำงานร่วมกับทาง Big Eyes เป็นไงบ้างครับ
บิ๊กไ อ
ก็รู้สึกโอ้โหรู้สึกภูมิใจมากจริงเพราะว่าอัลบั้มนี้นะครับมีศิลปินหลายท่านที่แบบมีชื่อเสียงมาก่อนแล้วเช่นพี่นายวิน
ครับผม อืม
อ่า
ต้า
โอ้โหนี่อลังการ
นะฮะน้องเต้ย
อ่าใช่
ครับผม
จรินท
เอ
นะครับ แล้วก็เอ่อน้องพับ
อ
ใช
จุฑาพัฒน์
ครับ
่
นะครับรวมไปถึงเอ่อมีหลายศิลปินเลยที่แบบมีคุณภาพทั้งนั้น
ผม ครับผม
มาแต่เสียงล้วนๆจริง
ว้าครับผมนะครับเพราะฉะนั้นก็ได้มาเป็น
นี่
part หนึ่งของอัลบั้มนี้ถือว่าพิเศษสุดๆด้วย
ใช่แล้ว แต่ว่าก็อดถามไม่ได้ค่ะจอห์นคะว่าเราจะมีผลงานโดป๊อปให้เห็นอีกไหม
ครับ เออ
ๆผลงานโดป๊อปเหรอครับ ก็ถ้าผู้ใหญ่ให้โอกาสนะครับเนี่ย
นั่นนะ นี่หยอดไว้เลยเนี่ยหยอดไว้เลยนะครับเออครับผม
<laughs> แล้วก็อ้อนทางนี้เลย นะครับ คือพี่โดพี่โดจริงๆแล้วตอนนี้ช่วงนี้พี่โดเขาไม่ว่าง
ครับผม ครับผม
พี่โดเขาเอ่อเล่นละครเวทีเล่นเบื้องหลังละครเวทีสี่แผ่นดิน
อ๋อ
The Musical อยู่
อ๋
อ๋อ
นะครับ
อ
ครับผม
ผมแล้วนี่ก็เป็นโปรเจกต์พิเศษที่เอ่อทางค่ายบิ๊กอายเนี่ยให้มาร่วมงานด้วยนะครับก็
อ่าครับผม
อืม
ขอบคุณค่ายบิ๊กอายด้วย
ครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษที่
ครับ
ใช่แล้ว
ระหว่างที่กำลังรอเตรียมตัวทำอัลบั้มใหม่เนี่ยนะฮะก็ได้มีโอกาสนะฮะมาทำงานทางบิ๊
ถูกต้อง
มาร่วมงานกัน
กอายด้วย ดีมากดีมากนะครับนะฮะ
ใช่แล้วนะคะแต่ว่าเอ่อเอ่อป๊อปนะคะก็เป็นศิลปินคนแรกเท่านั้นนะคะของ Love Status ที่จะมาในวันนี้นะคะ
ครับผม ใช่ เออนะฮะเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวมีอีกนะฮะแต่ว่าจะเป็นใครบ้างนะฮะเตรียมตัวแล้วก็เตรียมใจแบบว่าที่จะร้องเพลงของศิลปินนั้นๆกัน
ใช่อย่าลืมจดไว้ด้วยอ่ะคนแรกผีป๊อป
ถูกต้อง เออผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับใครจะเป็นคนต่อไปก็ต้องมาดูอีกทีนะครับนะฮะก็เอาใจช่วยแล้วกันนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดพี่ป้องของเรายังไม่ไปไหนนะฮะเดี๋ยวจะอยู่ใกล้ชิดกับเรานะฮะตลอดทั้งรายการเลยกับช่วง Meet and Greet นั่นเองนะครับนะฮะครับ
อ่า ใช่แล้ว ถูกต้อง ใช่แล้ว ถูกต้องเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูมิวสิกวิดีโอตัวหนึ่งนะคะ
อืม
มาจาก Club Friday นะคะ
โอ้โห
พี่ป๊อตเป็นคนนำเหนอ
สุดยอดมากสุดยอดมากตอนนี้เขาบอกว่า
ใช่แล้ว
เอ็ม วี ถ่ายสวยแล้วก็เนื้อหาของเพลงนี่ก็โอ้โหแบบประทับใจเหลือเกิน
โดนอยู่แล้วว่าความเหงาเนี่ยทุกคนเจอความเหงากันมาหมดแต่ว่าจริงๆนะไม่ต้องไปเครียดกับมันแป๊บเดียวความเหงาก็จะหายไป
ครับผม ถูกต้องครับนะฮะกับนี่เลยฮะจดหมายจากความเหงานะฮะจากพี่ปอครับอ่ะเชิญพี่เชฟเสิร์ฟเลยนะครับ
บายใจ ได้เสมอ อดทน